สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมฤทัยซาโต้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์ปานสมบัติครับ
ค่ะ พวกเราชาว U2T มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจาก โดยศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่นค่ะ เช้าๆแบบนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
ครับ เช้านี้เราลงพื้นที่ทำกิจกรรม U2T covid-19 week ขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้าบ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ และกิจกรรม U2T covid-19 week นะคะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นตามนโยบายกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้แก่ตำบลเมืองเก่าของเราค่ะ
ครับ วันนี้ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จังหวัดขอนแก่น ได้ทำการมอบเวชภัณฑ์ให้กับชุมชน ให้ชุมชนได้ใช้ป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิด -19 ประกอบด้วยหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้ชุมชนทั้งหมด 17 หมู่บ้าน ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าครับ
ค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ และนี่ก็คือเวชภัณฑ์ที่เราเตรียมมามอบให้แก่ทั้ง 17 หมู่บ้านนะคะ จะมีหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านทั้ง3หมู่นะคะ ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 นะคะ ของตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ อยากให้ผู้ใหญ่บ้านทั้ง3ช่วยกล่าวถึงโครงการ U2T covid-19 week ของเรานะคะ ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยของเราในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ให้ประโยชน์แก่ ชุมชนของเราของตำบลเมืองเก่านะคะ ก็ขอขอบพระคุณทางมหาลัยราชภัฏนะคะ ที่ ได้จัดกิจกรรมโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้ประโยชน์แก่ ชุมชนของเราตำบลเมืองเก่าของเรา เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อ โควิด -19 นะคะ ซึ่งช่วงนี้ เป็นช่วงที่ คนส่วนใหญ่ต้องระมัดระวังนะคะ ในนามของ ผู้นำชุมชนนะคะก็ประชาสัมพันธ์ให้ ชาวบ้านเป็นอย่างสูงนะคะเพราะว่า เราจะได้ป้องกันเชื้อ ระบาดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ และนั่นก็คือความรู้สึกของผู้นำชุมชนและชุมชนนะคะ ที่รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกยินดีกับ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ที่ได้จัดโครงการดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะคะ และพบกันใหม่กับ U2T มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ